สวัสดีค่ะครูอ้อมค่ะนางสาวนารินทร์ ศิริเวชค่ะสอนรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ใจออกไหมคะ ไม่ออกอ่ะทีนี้ถ้าคุณครูเปรียบเทียบลูกโป่งเป็นโลก วันนี้สอนเรื่องก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 แล้วก็ประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ เรียนวิชาอะไรคะ
คณิต
<laughs> วิชาอะไรอ่ะวิชาอะไรเนี่ยวิชาอะไร
วิชาศิลปะ
ไม่ใช่วิชาศิลปะวิชาอะไร วิชาอะไรที่มีการทดลองด้วย
สังคม
ไม่ใช่สังคมโอ้ตายแล้วลูกฉันวิชาอะไรที่มีการทดลองด้วย วิชาอะไร วิทย์
วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์วันนี้เรียนวิทยาป่านสี
เขียว
เขียวของเนสสี
ชมพู
โอเคของ
อะไรอะภูเขาไฟ
ไม่ใช่
ติ๊กตักติ๊กปัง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  ระเบิด
ภูมิ5อองตวนสี โอเค เข้าที่ จุดประสงค์การเรียนรู้ในชั่วโมงนี้ค่ะ 1. นักเรียนสามารถอธิบายแล้วก็ทดลองการเกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ค่ะ 2. นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ แล้วก็ 3. นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้อย่างสนุกสนาน แล้วก็มีทักษะกระบวนการทดลองค่ะ
ก๊าซคาร์บอนได
อุ้ยทำไมเก่งอ่ะคำนี้อ่านว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จะต้องบอกได้ว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เกิดจากอะไรเข้าใจไหมคะทีนี้นอกเหนือจากการหายใจแล้วก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ยังพบที่อะไรนี่
ภูเขาไฟ
ภูเขาไฟอะไร ภูเขาไฟระเบิดเผาขยะกองเบลอแล้วมีควันออกมาเยอะๆเราอยู่ใกล้ได้ไหมคะไม่ได้เพราะว่ามันมีก๊าซอะไรคะ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มันชื่อธาตุคาร์บอนแล้วก็ธาตุออกซิเจนรู้จักออกซิเจนไหมคะ ออกซิเจนเราหายใจเข้าไปใช่ไหมคะ ทีนี้คาร์บอนไดออกไซด์เกิดจากคาร์บอนเดี๋ยวคุณครูเขียนให้สำหรับผลการเรียนรู้ค่ะนักเรียนสามารถทดลองการเกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ค่ะแล้วก็ นักเรียนสามารถอธิบายการเกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ นอกเหนือจากนี้นักเรียนก็ยังมี ความสนุกสนานมีความกระตือรือร้นในการทดลองแล้วก็การเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์วันนี้ค่ะ กี่ตัวคะกี่โมเลกุล1นะคะรวมกับธาตุอะไรคะลูก O คือ
ออกซิเจน
เก่งมาก O คือออกซิเจนกี่ตัวคะลูก2ตัว เครื่องหมายเท่ากับอยู่ไหนอะมีเท่ากับอีกไหมโอเคครูก็ว่าอยู่ ว่ามันหายไปไหน เรียบร้อย ปัญหาและอุปสรรคที่พบในคาบเรียนนี้นะคะ1ก็คือนักเรียนยังไม่สามารถจดจำคำศัพท์ทางวิทยาศาสตร์ได้ค่ะเนื่องจากว่าเป็นคำศัพท์เฉพาะทางวิทยาศาสตร์นะคะแล้วก็เป็นคำศัพท์ที่ค่อนข้างยากค่ะ2ก็คือนักเรียนยังขาดทักษะการคิดวิเคราะห์ค่ะแล้วก็อภิปรายผลการทดลองยังไม่เป็นไปตามที่คุณครูคาดหวังไว้ค่ะ สำหรับวิธีการแก้ปัญหานะคะคุณครูก็จะทำบัตรคำศัพท์มาให้นักเรียนเพิ่มนะคะจากนั้นให้เขาเรียนรู้ก่อนที่จะเริ่มทำการทดลองหรือเริ่มเรียนในรายวิชาค่ะ
ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ คาร์บอนไดออกไซด์ เล่นเกมใบ้คำทายคำเกมใบ้คำ ทายคำทำลูกโป่ง ทดลองลูกโป่ง การทดลอง ติดคำศัพท์ ติดคำศัพท์ สนุกครับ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 
夏空白い雲空が笑うみたいね。ほら見上げて心が軽くなる。バス停背にしてそっと一息つく。行き先は未定、そんな日もいいかな。
チャンネル登録お願いね。